เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเครียด เวียนหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว นอนไม่หลับกระสับกระส่ายช่วงกลางคืน อารมณ์เสีย โดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งที่คุณควรจะลองทำดู คือ เดินด้วยเท้าเปล่า ช่วงเช้าที่มีน้ำค้างยอดหญ้า น้ำค้างยอดหญ้าช่วยคลายความร้อนออกจากร่างกาย ช่วยคลายสารพิษออกจากร่างกาย ทำให้จิตใจโล่งโปร่งสบาย นี่คือเรียกว่าการ grounding นำร่างกายและจิตใจของคุณปล่อยพลังลบไปบนพื้นดิน พื้นหญ้า น้ำค้างยอดหญ้าที่มีความเปียกชุ่มชื้นเกี่ยวกับเท้า เข้าทางด้านเท้า ฝ่าเท้า แม่พระธรณี ดิน ที่เย็นสบาย ยอดหญ้าที่มีน้ำค้าง สามารถช่วยผ่อนคลายอารมณ์ ทั้งด้านจิตใจและร่างกาย ถ่ายเทพลังร้อน พลังที่ไม่ดีออกจากร่างกาย คลายความเครียดนะ เนื่องจากใช้คอมพิวเตอร์เยอะ เนื่องจากใช้โทรศัพท์มือถือเยอะมากเกินไปในแต่ละวัน สืบข่าวโซเชียล ข่าวทั้งดีและไม่ดีเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นประจุลบล้วนๆเลยนะคะ ก็ขอแนะนำว่าลองทำแบบนี้ตอนช่วงเช้า เดินที่น้ำค้างยอดหญ้า รอรับแสงอาทิตย์ที่ขึ้นในยามเช้า จะทำให้คุณจิตใจสบาย รู้สึกผ่อนคลาย คลายความเครียด ถ่ายพลังที่ไม่ดีออกจากร่างกาย รับพลังที่ดียามเช้า ยามพระอาทิตย์ขึ้นตอนช่วงเช้า ได้ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติมอบให้กับเราช่วงเช้าๆ นี่คือที่บ้านธรรมชาติบำบัดมอบให้ท่านใดที่สนใจอยากจะมาแวะเยี่ยมชมก็ทักทายมาได้ค่ะ